สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับศศิปกาพยากรณ์นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปของการพยากรณ์ในช่วงของดาวพฤหัสยกย้ายจากราศีธนูเข้าสู่ราศีมังกรนะคะ แล้วก็อยู่ในราศีมังกรตั้งแต่วันที่ 14 พฤศจิกายนถึงวันที่ 29 มีนาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ การย้ายของดาวพฤหัสเข้าอยู่ราศีมังกรนะคะ ก็จะส่งผลกับราศีต่างๆหลายๆท่านนะคะ อย่างเช่นในคลิปนี้ก็จะประกอบไปด้วยลัคนาราศีมังกร ลัคนาราศีกุม แล้วก็ลัคนาราศีมีนค่ะ คำพยากรณ์ก็อาจจะแตกต่างกันบ้างนะคะ ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละท่านนะคะ อาจจะแตกต่างกันจากพื้นดวง เช่นบางคนเกิดจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ บางคนก็อาจจะเกิดปี 2564 65 66 อะค่ะ แต่มี ราศีเดียวกันหรือลัคนาเดียวกันอะไรเงี้ย ทำให้ดวงดาวที่อยู่ในพื้นดวงมีความแตกต่างกันบ้าง ดังนั้นคำพยากรณ์ในนี้ก็อาจจะไม่ตรงเป๊ะสำหรับเป็นรายบุคคลนะคะ ก็อาจจะแตกต่างกันบ้าง แต่สามารถฟังหรือนำไปเป็นแนวทางได้ค่ะ ค่ะ เราก็มาดูกันที่ ลัคนาราศีมังกรกันเลยนะคะ ลัคนาราศีมังกรหรือผู้ที่เกิดวันที่ 16 มกราคมถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ค่ะ ค่ะ พี่มังกรนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดาวพฤหัสเข้ามาทับนะคะ ก็จะส่งผลดีต่อพี่มังกรนะคะ ทำให้พี่มังกรประสบความสำเร็จในเรื่องของการติดต่อเจรจาต่างๆนะคะ ผู้ใหญ่ส่งเสริมช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนนะคะ เพื่อนก็กลับมาช่วยเหลือสนับสนุนนะคะ ค่ะ แล้วก็ได้เพื่อนที่ดีเข้ามาช่วยเหลือค่ะ บางท่านก็มีโอกาสดีๆ หลายๆเรื่องนะคะ มีโอกาสเจอคนถูกใจ ช่วงนี้นะคะ คนโสดมีโอกาสเจอคนถูกใจ คนมีแฟนแล้ว แล้วช่วงที่ผ่านมาไม่ได้เลิกกัน ก็มีโอกาสที่จะตกลงนะคะ ตกลง การสร้างครอบครัวหรือแต่งงานนะคะ ในช่วงนี้ค่ะ สำหรับคนที่แต่งงานมาแล้วนะคะ ถ้าช่วงที่ผ่านมาคุยกันไม่เข้าใจ หรือว่ายังไม่ได้เลิกลา ช่วงนี้จะเป็นช่วงของการปรับความเข้าใจ แล้วก็เข้าใจกันมากขึ้น แล้วก็มีความสุขมากขึ้นค่ะ ค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ในเรื่องของงาน งานก็ได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ ทำให้ประสบความสำเร็จ ได้คู่ค้าคู่สัญญาที่ดี ได้เพื่อนร่วมงานที่ดี การติดต่ออะไรก็ดี ถือว่าเป็นช่วงที่ดีสำหรับพี่ มังกรก็ว่าได้นะคะ ดังนั้นพี่มังกรก็ควรขยันและหาโอกาสสร้างโอกาสให้ตัวเอง เพื่อที่จะ ทำให้พี่มังกรประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้นค่ะ ค่ะ ค่ะ พี่มังกรสำหรับพี่มังกรที่เคยป่วยนะคะ ช่วงนี้ก็มีโอกาสที่แบบเจอหมอที่เก่งเข้ามา รักษาดูแลก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีค่ะ ก็มีโอกาสที่จะหายได้นะคะ ค่ะ ทีนี้เราก็มาดูกันต่อที่ ลัคนาราศีกุมนะคะ หรือผู้ที่เกิดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 15 มีนาคมค่ะ พี่กุมช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นช่วงที่เก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะคะ มีโอกาสเสียเงินแบบไม่คาดฝันหรือเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์ด้วยนะคะ ดังนั้นควรบริหารจัดการด้านการเงินง่ายดีตั้งแต่ต้นนะคะ ตอนหลังจะได้ไม่มีปัญหามากค่ะ บางท่านอยู่ในช่วงของการสูญเสียญาติผู้ใหญ่หรือญาติผู้ใหญ่อาจจะป่วยบ่อยนะคะ ค่ะ ก็อยากให้พี่กุม ใช้เวลากับญาติผู้ใหญ่นะคะ ดูแลสุขภาพของญาติผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ค่ะ ส่วนในเรื่องของเงินก็อยากให้พี่กุม รอบคอบในการจ่ายเงินนะคะ แล้วก็ทำอะไรก็แล้วแต่ช่วงนี้ก็อยากให้พี่ กุมรอบคอบเป็นพิเศษและละเอียดให้มากนะคะ จะได้เกิดความผิดพลาดน้อยลงค่ะ ค่ะ บางท่านมีโอกาสที่จะเปลี่ยน หัวหน้างานใหม่หรือว่าเปลี่ยน ครูใหม่หรือที่ปรึกษาใหม่ช่วงนี้นะคะ ก็อยากให้พี่กุมดูแลตัวเองด้วยนะคะ ก็อยากทำอะไรก็ให้รอบคอบค่ะ แล้วมันจะผ่านไปได้ค่ะ หรือถ้าเกิดมันก็จะเสียหายไม่มากนะคะ ก็อยากให้พี่กุมทำอะไรด้วยความระมัดระวังและรอบคอบค่ะ ค่ะ ทีนี้ก็มาดูกันต่อที่ ลัคนาราศีมีนนะคะ ลัคนาราศีมีนหรือผู้ที่เกิดวันที่ 16 มีนาคมถึงวันที่ 15 เมษายนนะคะ ช่วงนี้ก็ถือเป็นช่วงที่ดีสำหรับพี่มีนนะคะ พี่มีนมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ไม่ยากนะคะ มีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ ผู้ใหญ่ส่งเสริมช่วยเหลือสนับสนุนนะคะ มีโอกาสได้ตำแหน่งใหม่นะคะ งานเยอะขึ้นนะคะ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่พี่มีนต้องจัดการและดำเนินการด้วยตัวเองนะคะ แต่ว่าพี่มีนก็จะประสบความสำเร็จได้รับคำชื่นชม แล้วก็มีโอกาสได้รับผลตอบแทนที่ดีนะคะ มีโอกาสได้รางวัล หรือว่าเงินเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ คนโสดก็จะมีคนเข้ามาด้วยนะคะ ช่วงนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีๆสำหรับพี่มีนนะคะ ก็อยากให้พี่มีน หาโอกาสให้ตัวเองนะคะ อย่ารอให้โอกาสเข้ามาค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะมีจังหวะที่โอกาสเข้ามาเรา ดังนั้นเราก็ควรที่จะสร้างโอกาสให้ตัวเองด้วยนะคะ ก็จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้นค่ะ คำพยากรณ์ก็อาจจะแตกต่างกันบ้างนะคะ ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละท่าน สนใจตรวจดวงชะตาสามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจศศิปกาพยากรณ์หรือทาง 0644291574 ID Line naza2642 ค่ะ ฝากไลค์ฝากแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ